ณตรงที่จับช้างได้นั้นเป็นทุ่งกว้างโล่งไม่มีต้นไม้ที่จะผูกช้างได้ในที่สุดจึงปักตีศูนย์อันเป็นเทพศาสตราวุธลงไปไว้ในดินแล้วทรงตัดให้เทพศาสตราวุธนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่ ทันใดนั้นเทพศาสตราวุธก็กลายเป็นต้นมะตูมใหญ่จึงผูกช้างไว้กับต้นมะตูมและทรมานจนช้างคลายพยศแล้วเสด็จขึ้นพร้อมกับหักกิ่งมะตูมอันเป็นหนามมาทำเป็นขอช้างและบังคับช้างไปเฝ้าพระอิศวรและต่อมาพระนารายณ์ก็ทรงมอบขอช้างนั้นให้แก่พระพิฆเนศเป็นอาวุธประจำพระองค์ดังนั้นไม้มะตูมจึงถือว่าเป็นไม้มงคลมักจะนำใบมะตูมไปใส่ไว้ในน้ำมนต์หรือรดน้ำมนต์แล้วก็เอาใบมะตูมทัดหูถือว่าเป็นสิริมงคลเหมือนกับขอช้าง มีผู้รู้กล่าวว่าขอช้างเป็นเครื่องรางที่วิเศษแต่หาได้น้อยเต็มทีเพราะเข้าใจกันเพียงว่าเป็นแค่เครื่อง